สวัสดีครับ วันนี้เรามีเวฟ 110i ตัวใหม่มานำเสนอนะครับผม ตัวนี้เป็นสีส้มดำนะครับ เป็นสีใหม่ของปี 2017 นะครับผม สีใหม่สติกเกอร์ใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กนะครับ ครับ เรามาดูรูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกกันนะครับ ก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมนะครับผม ที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็สีนะครับผม ตัวนี้จะมีสีส้มดำเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กสตาร์ทมือ ดิสเบรกหน้านะครับ เรียกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของเวฟ 110i เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็สีนี้ก็น่าสนใจดีนะครับ เพิ่งมาใหม่ก็ดูแล้วสวยนะครับ ทางด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับผม มีรูใส่ตะกร้า3รูเหมือนเดิม ทางบางคนหน้าจะเป็นสีส้ม แล้วก็ ตัดกับสีดำนะครับ สติกเกอร์มีสัญลักษณ์ FI นะครับ สีส้มดำแล้วก็จะมีสีขาวเพิ่มอีกนิด นะครับผม มาดูทางด้านข้าง อีกฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนอกจากสติกเกอร์ กับสีเท่านั้น สีเงาดีนะครับตัวนี้ มาดูทางด้านล้อแม็ก แม็กเท่าเดิม ยางขนาดเท่าเดิมเป็น 80/90 ขอบ 17 ของ IRC นะครับตัวนี้ ตัวฝาครอบโซ่จะเป็นสีดำนะครับผม จอกดำด้านนะครับผม ออกแบบให้เข้ากับตัวสีดำทางด้านท้ายนะครับผม มาดูทางด้านเรือนไมล์ ก็เหมือนกับ ตัวก่อนๆนี้นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวกุญแจเบ้ากุญแจก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือ นะครับผม ดูแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ นอกจากสีและก็สติกเกอร์ ทางด้านตัวเครื่องอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า แต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วจะเป็นเครื่องตัวเก่านะครับผม แต่การประหยัดน้ำมันอันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับผม ครับ เรามาดูตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวดำตัวใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่สติกเกอร์ครับ สีขาวดำเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่สติกเกอร์อย่างเดียว ครับ เราก็จะ หันมาดูทางฝั่ง ตัวเก่านะครับผมตัวนี้สีน้ำเงินดำตัวเก่า สีดำแดงตัวเก่า สีขาวดำตัวเก่านะครับผม จะเห็นได้ว่าแตกต่างแค่ตัวสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ครับก็ คงจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม จะมีคลิปใหม่ๆ อัปเดตลงเรื่อยๆนะครับผม อยากให้รีวิวอะไรก็ บอกเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ